สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมนี่คือช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมนะครับมาครับมาครับคลิปนี้นี่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเคยเห็นแล้วแล้วก็น่าจะรู้จักดีนะครับเพราะว่าพระองค์นี้ที่ผมค้นๆมาลงก็เพราะว่า คลิปก่อนหน้านี้นะครับหลายคลิปก่อนหน้านี้ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะเนาะนะครับผมลูกค้านิมนต์ไปแล้วนะครับผมนะครับแล้วก็ผมก็ไปเอาไปค้นมาอีกหนึ่งองค์นะครับก็มาเจอแล้วองค์เนี้ยเป็นองค์ที่ผมเก็บต่างหากเพราะอะไรครับเพราะว่าสวย เพราะว่าองค์นี้สวยก็เลยเก็บต่างหากพอเก็บต่างหากปุ๊บก็เลยไปค้นๆมาว่าองค์ที่แล้วลูกค้านะครับลูกค้านิมนต์ไปแล้วนะครับลูกค้า ประจำเนาะต้องบอกว่าลูกค้าประจำเนาะนะครับเขานิมนต์ไปแล้วนะครับผมแล้วก็เลย เผื่อบางคนพลาดไปเพราะว่าลงเพียงวัน2วันเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ลูกค้าก็นิมนต์ไปนะครับเป็นลูกค้าขาประจำนิมนต์ไปแล้วก็เลย เดี๋ยวเกิดบางคนคนอื่นเขายังไม่เห็นเนาะบางคนยังไม่เห็นก็อยากได้นะครับก็เลยเอาวะลงก็ลงวะองค์นี้ผมบอกอย่างนี้เลยนะองค์นี้จะพิเศษหน่อยหนึ่งนะครับองค์นี้จะพิเศษตรงที่ว่าพระองค์เนี้ยนะครับ ดูนะครับ มีการ ลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับพิเศษลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับผมต้องเรียกว่าสภาพนี้ถือว่าสภาพสวยแบบสมบูรณ์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวพูดมาตั้งนานบางคนบอกว่าแหมทำไมไม่บอกทีพระอะไรบางคนยังไม่ทราบเนาะนะครับผมครับขออนุญาตนะครับผม พระองค์นี้นะครับผมอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับผมพระองค์นี้เราจะเรียกกันว่าแม่นางกวักคู่นะครับผมแต่บางท่านน่ะก็จะเรียกกันว่าพระแม่โพสีพระแม่โพศพนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวผม อธิบายนิดนึงนิดเดียวเพราะว่าคลิปนี้จะได้ไม่นานเนาะเดี๋ยวมันจะค่ำนะครับ พระองค์นี้คือพระของท่านนะครับหลวงพ่อเชยนะครับผมแห่งวัดท่าควายนะครับผมเป็นพระหลวงพ่อเชยแห่งวัดท่าควายถ้าเรานึกอะไรไม่ออกนึกถึงพระปิดตาสองหน้านะครับนึกถึงพระปิดตาที่เป็นเนื้อผงใบลานนะครับเด่นดังมากนะครับองค์หลายหมื่นนะครับตอนนี้นะครับสวยๆนะแล้วยังมีอีกหลายอย่างที่ไม่ว่าจะเป็นเหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญพระปิดตาโอ้ เป็นอะไรที่หลายๆท่าน อยากได้แล้วก็สะสมมานานโดยเฉพาะคนจังหวัดสิงห์บุรีและใกล้เคียงนะครับผมนะครับ ท่านเป็นใครนะครับผมถ้าตามประวัติจริงๆแล้วนะท่านก็คือเป็นหนึ่งในเกจิที่แบบรักสันโดษนะครับผมแล้วก็มีวิชาคมสูงแก่กล้ามากกระทั่งหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองพระขามเท่าเนี่ย นะครับยังยอเลยครับแล้วก็ได้คบหากันด้วยซ้ำนะครับผมได้ไปมาหาสู่กันด้วยซ้ำนะครับผมแลกเปลี่ยนวิชากันด้วยซ้ำกับหลวงปู่สุขกับ หลวงพ่อคงแห่งวัดบางกะพีนะครับผมคงอยู่สุขอะพูดง่ายก็ยังเป็นสาธรรมิกกับท่าน หลวงพ่อเชยองค์นี้หรือหลวงปู่เชยแห่งวัดท่าควายองค์นี้นะครับทำให้ท่านโด่งดังมากๆในช่วงหนึ่งที่แบบ ดังมากๆแล้วก็ พระส่วนใหญ่ท่านทำนะท่านสังเกตดีๆนะจะเป็นพระปิดตานะและแม้แต่กระทั่งเหรียญนะเหรียญปิดตานะแล้วก็ พระแม่โพธิ์ศพกับพระแม่โพสีนะหรือพระแม่โพสีหรือกับพระแม่โพศพอย่างนี้บางคนเรียกว่าแม่นางกวักคู่ ท่านสังเกตดีๆนะครับผมหลวงปู่เชยหรือหลวงพ่อเชยแห่งวัดท่าควายจังหวัดสิงห์บุรีนะครับผมนะครับ ท่านมักจะเน้นนะครับเน้นไปในทางด้านทำมาหากิน เน้นไปในทางด้านมหาลาภเน้นไปทางด้าน ความสำเร็จหรือว่าประสบโชคนะครับอย่างพระปิดตาเราก็รู้อยู่นะครับว่าเป็นพระปิดตามหาลาภนะครับแล้วอย่างสร้างเนี่ยนะครับสร้างพระแม่นางกวักคู่เนี่ยนะครับผมนะครับเป็นแม่นางกวักคู่หรือเขาเรียกกันว่าพระแม่โพสีพระแม่โพศพนะครับผม ก็เน้นไปทางเกี่ยวกับความสำเร็จความสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์นะครับโดยเฉพาะชุดนี้นะครับผมที่ท่านสร้างเนี่ยท่านบอกไว้เลยว่า ให้กับชาวนานะครับส่วนใหญ่จะให้กับชาวนา มานิมนต์อาราธนานะครับเพื่อให้ ประสบความสำเร็จในด้านของ การปลูกข้าวปลูกนาปลูกข้าวทำสวนต่างๆนะครับเพื่อให้มีเพื่อจะได้ไม่ให้มีอุปสรรคใดๆนะครับเช่นเดียวกับบุคคลธรรมดาที่นำไปใช้นะครับคิดสิ่งใดนะครับก็จะให้เจริญพอกพูนพูนผลและจะได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนั้นๆนะครับผมนี่คือหลวงพ่อเชยท่านเคย ปรารภไว้แล้วก็ ดำริสร้างพระแม่โพสีและแม่โพศพนะครับสำหรับโชคลาภมหาลาภแล้วก็ความสำเร็จพูดง่ายๆนะครับผมนะครับสร้างไว้เมื่อไหร่นะครับ พระองค์นี้พระแม่โพสีพระแม่โพศพหรือว่าเรียกกันว่าพระแม่นางกวักคู่สร้างไว้เมื่อปีพศนะครับ ผมตีรวมเลยนะประมาณปี60ไปถึงปี70นะครับตีรวมประมาณนั้นบางรายงานก็บอกว่าปี60ถึง68บางรายงานก็บอกว่าสร้างเมื่อปี68ไปถึงปี72นะครับก็มีนะครับผมเอาละผมเลยตีจับตีปลารวมว่าน่าจะอยู่ประมาณปี60มากกว่า60ไปถึงปี70แล้วกันนะครับผมน่าเก็บมากครับนะครับผมแล้วก็พิเศษนะครับส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยเจอลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับมีบ้างไม่มีบ้างหรือว่าใช้จนกระทั่งแบบหรือว่าวางจนกระทั่งฝุ่นเกาะรักน้ำเกลี้ยงหายหมดนะครับแต่อันเนี้ยองค์เนี้ย โอ้โหรักน้ำเกลี้ยงเต็มครับเต็มจ๋าเลยครับนะครับผมยังถือว่าเต็มอยู่เลยเดี๋ยวผมพลิกให้ดูด้านหลังหน่อยหนึ่งนะครับผมพลิกให้ดูด้านหลัง นะฮะให้ดูรักน้ำเกลี้ยงเนี่ยรักน้ำเกลี้ยงยังเต็มเลยเห็นไหมครับ น่าใช้มากผมบอกให้เลยน่าเก็บน่าใช้มากนะครับผม นะครับท่านที่ไม่ได้ปลูกนาปลูกข้าวปลูกสวนก็สามารถเอาไปทำค้าขายในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับผมบอกให้เลยนะครับเก่งมากนะครับหลวงปู่สุข ยังยกย่องนะแล้วก็เป็นสาธรรมิกกับหลวงปู่สุข หลวงพ่อคงหลวงพ่ออยู่ด้วย นะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมบอกราคาไปเลยเนาะนะครับเผื่อมันจะได้ไม่นานเพราะว่าหลายๆคนก็บอกรู้แล้วรู้แล้ว ท่านสามารถเข้าไปหาข้อมูลได้เลยนะครับผม เอาองค์นี้เอาไป 4,000 บาทนะครับสวยๆอย่างนี้นะครับขนาดไม่สวยก็ยังขายกัน 2-3 พันอย่างต่ำต้องมี 2,000 กว่า 3,000 กว่านะครับผมบางคนเนี่ย หวงมากก็ขาย 4-5 พันนะครับแต่องค์เนี้ยของผมเนี่ยสวยมากครับมีรักน้ำเกลี้ยงเกือบเต็มเลยอะนะครับผมเอาแค่ 4,000 บาทนะครับผมรวมส่งEMSหรือเคอรี่ให้ด่วนๆนะครับก็เช็คเช่นเคยๆครับนะครับ ลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อนะครับผมส่วนลูกค้าเก่าก็ 10% เช่นเดิมนะครับถ้ามีเศษก็ปัดให้นะครับผม 10% นะครับไม่บวกเพิ่มลดเพิ่มนะครับเพราะสวยมาก บอกได้เลยว่าสวยมากนะครับ พระองค์นี้นะครับเดี๋ยวจะลืมไปเพิ่งวัดมาพระองค์นี้มีขนาดความกว้างนะครับผม 2.2 ประมาณเนี่ย 2.2 2.3 นะครับผมแล้วก็ความสูงอยู่ที่ 2.9 นะครับถึง 3 เซน บวกลบอย่างละมิลก็ได้นะครับผมนะครับผม แล้วก็บางองค์ก็จะกว้างกว่า บางองค์ก็จะแคบกว่าขอบอกไว้ตรงนี้ว่านะครับขนาดไม่เท่ากันแต่ว่าผมบอกขนาดให้เป็นพื้นฐานเฉยๆนะครับผมขนาดย่อมไม่เท่ากันมีเล็กกว่านี้ใหญ่กว่านี้ก็ไม่แน่นะครับเพราะกรรมวิธีโบราณถ้าลองคิดดูเลยสร้างตั้งแต่ปี60น่ะ60ไปถึง70น่ะ นะครับอยู่ในยุคนู่นเลยโอ้โหหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอยู่ในยุคหลวงปู่เอี่ยมอยู่ในยุคหลวงพ่อกันอยู่ในยุคของหลวงพ่อปาน อยู่ในยุคของหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานนั่นแปลว่ายุคกรรมวิธีโบราณนะครับผมแล้วก็แม่พิมพ์ก็ไม่ได้มีตัวเดียวนะครับผมโอเคผมพูดแค่นี้ก็พอเนาะ สวยมากครับองค์นี้นะครับดูที่รักน้ำเกลี้ยงเลยครับรักน้ำเกลี้ยงแบบนี้นะครับเก่ามากนะครับผมเอาได้เอานะครับผม 4,000 บาทนะครับลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดต่อลูกค้าเก่าลดให้ 10% เหมือนเดิมนะครับผมใครต้องการก็ด่วนๆครับ แคปหน้าจอนะครับผมแล้วส่งมาครับที่ ID Line หมายเลข 0846786958 ย้ำนะครับ ID Line หมายเลข 0846786958 เบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนนะครับผมห้ามส่งพระอะไรให้ผมดูให้ผมเช็คหรือแม้แต่จะเช่ายังทำไม่ได้ยังมีคนส่งมาอีกนะขออนุญาตนะครั้งต่อไปผมไม่ตอบแล้วนะครับผมโอเคเป็นอันเข้าใจเนาะนะครับผมงดรับโทรศัพท์นะครับผมนะครับรับทางไลน์อย่างเดียวใครต้องการก็แคปหน้าจอนะครับผมแล้วก็ส่งมาที่ไลน์นะครับแสดงเจตจำนงว่าท่านพร้อมเช่าพร้อมโอนนะครับผมโอเคพร้อมปิดอะนะครับผมโอเคนะครับผม 0846786958 ย้ำนะครับผม 0846786958 พระพิมพ์นี้สวยมากนะผมบอกเลยว่าพระชุดเนี่ยสามารถไปได้ถึงหมื่นนะ แต่เผื่อจะเกินด้วยซ้ำ <laughs> อ่ะใครเอาได้เอานะครับผมดูไม่ดีดูไม่แท้ดูไม่ใช่ไม่ต้องเช่านะครับเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายโอเคนะครับผมมาส่องกันสักหน่อยเนาะเดี๋ยวผมกดลงมาก่อนเนาะ ฟังไม่ทันกรอกลับนะครับแล้วอยากรู้ว่ามีพระอะไรก็พิมพ์คำว่าแบ่งให้เก็บใน YouTube นะครับผมนะครับแล้วก็ ฟังคลิปให้จบแล้วก็ อยากรู้ราคาโดยขี้เกียจกรอนะครับไม่อยากกรอนะครับกดไปที่ใต้ลิงก์ครับโหเก่ามากเลย โคตรเก่านะครับโคตรไม่หยาบนะครับผม นะครับ นะครับกดไปที่ใต้ลิงก์นะครับจะมีบอกราคาอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นนั้นเข้าใจเนาะฟังไม่ทันกอกลับด้วยก็ดีนะจะได้ไม่ต้องบอกซ้ำเนาะ นะครับสวยมากครับองค์นี้ถือว่าสวยมากดูรักน้ำเกลี้ยงครับดูรักน้ำเกลี้ยงเห็นไหมครับดูรักน้ำเกลี้ยง แม่สวยจริงๆองค์นี้ นะครับ เล่นพระเล่นสองอย่างนะครับจำไว้เลยนะครับผม ดูที่เนื้อแล้วก็ดูที่พิมพ์นะครับ ถ้าถามผมว่าอันไหนหนักกว่าอันไหนที่แบบแจ๋วกว่า ต้องดูที่เนื้อครับ เพราะว่าพิมพ์เนี่ยมันบางครั้งมันถอดได้ไง ไม่ใช่บางครั้งอ่ะเขาถอดอยู่แล้วล่ะแต่เนื้อเก่ามากเนี่ยเขาทำไม่ได้ โอเคนะครับผมสวยมากนะ สวยดูง่ายสบายตาขึ้นคอสบายใจเลยครับนะครับผม โอเคเดี๋ยวมันจะนานเนาะนะครับผม ขยายหน่อยนึง ให้เห็นชัดๆหน่อยเนาะ เนี่ยครับเนี่ยครับ นะ โอเคนะครับผมนะครับผม นะครับผมโอเคนะคลิปนี้เท่านี้อย่าพลาดครับใครที่พลาดไปเมื่อคลิปที่แล้วเมื่อองค์ที่แล้วนะครับผม มาเอาองค์นี้เลยครับนะครับองค์นี้สวยมากด้วยนะครับผมมีรักน้ำเกลี้ยงด้วยโอเคนะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ